สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบัติวาไรตี้นะครับ ห่างหายกันไปนะครับ เราก็จะมาทำงานกัน เฉพาะวันหยุดนะครับ วันหยุด เคยมีเวลาทำงานหรือไม่ก็กลางคืนนะครับ ก็ งานอาจจะเดินช้าหน่อยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต สำหรับเจ้าไทซัน สามศูนย์สี่ เอ คันนี้นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เป็นคลิปซ่อมเบรกนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกหลังนะครับ ก็ คลิปก็จบไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า memory มือถือหมดนะครับ ก็ต้องขออภัย คุณผู้ชมด้วยนะครับ หลังจากที่ทำเบรกแล้วนะครับ ก็ ล้างพ่นสีนะครับ พ่นสีก็พ่นตามสภาพนะครับ ก็ไม่ได้เก็บอะไรมากนะครับ ล้างขัด ไอ้ที่มันจะออกก็ออก ไอ้ที่ไม่ออกก็พ่นทับไปเลยนะครับ อย่างบางคนก็ผุขาดไปก็มีนะครับ เนี่ยเป็นแหว่งๆเป็นปวกเจาะอยู่นี่ครับ ข้างล่างนี่ก็ทะลุแล้วครับ ก็ไม่มีเวลาทำเท่าไหร่ครับ ก็เอา แผ่นอลูมิเนียมนะครับ มาปิดแผ่นไอ้ที่เขา ที่เขาติดตามอาคารนะครับ ประดับข้างอาคารนะครับ ขอบบนล่างมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตรงกลางจะเป็นพลาสติก ปิดไว้นะครับ ไม่ให้มัน มือไปจับระบาดมือก็โอเคแล้วครับ สำหรับเบรกก็เรียบร้อยนะครับคาร์ดของเรา นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้หม้อกรองอากาศ แอล สองร้อย นะครับ ใส่โคลน ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยครับ ยังมีรูโหว่อยู่ต้องปะครับนี่ ยังไม่ทันเรียบร้อยเท่าไหร่ นี่ครับ เขาก็มีรอยซึมอยู่นะครับเนี่ย ซึม ซึมเผาตั้งนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย เข้าใจว่าน่าจะเติมเติมน้ำมันมากเกินไปนะครับตรงนี้ มันก็เลยล้นออกมันตรงนี้จะเป็น เป็นช่องระบายนะครับ ระบายเวลาเฟืองมันปั่นน้ำมันแล้วมันจะเกิดแรงดันเนี่ย จะเป็นช่อง เป็นช่องระบายนะครับ เหมือนกับรถค่ายญี่ปุ่นก็จะมีนะครับ ท่อระบาย คล้ายๆกัน ข้างหน้าก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ เดิมมันเปิดยกมาข้างหน้านะครับ เดิมเปิดยกจากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ สวิงไปข้างหน้า แต่พอมาติด ติดที่ดันดินไปแล้วนะครับ ก็ได้ปรับปรุงให้มันเปิดกลับหลังไปนะครับ ก็เลยการเอาบรรพับมาใส่ตรงนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ยิงรีเวทเลย เวลาเปิดมันก็สวิงขึ้นมา แล้วก็ ไอ้ส่วนหัวข้างล่างนะครับ ผมก็ตัดแยกชิ้นนะครับ ตรงนี้กับแยกนี้ตัดออกนะครับ เพื่อให้มันเบาครับ ถ้าเกิดว่ามันยกขึ้นมาหมดเลยมันจะหนักหนักมากครับ เหล็กค่อนข้างหนาหนามากด้วย ก็จะตัดตรงนี้นะครับใช้อินเจียตัดนะครับตรงนี้ เป็นแนวเลยนะครับ แบบ โอ้ยกมาขึ้นแล้ว ติดอะไรเนาะอ๋อตรงนี้มันขบหน่อยนึง ก็เรียบร้อย ในระดับหนึ่งนะครับ ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ทำงานได้นะครับเท่านี้ ตรงนี้ขาเบรกก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยเหยียบแค่นี้ก็อยู่แล้ว ครับอันนี้สปริงยังไม่ใส่ครับ ตัวนี้เป็นสปริงดึงขาเบรกข้างล่าง สำหรับตัวนี้เป็นมีล็อกเบรกด้วยครับ ว่าเราเวลาเราจอดจอดรถบนที่ทางลาดชันนี้ครับตัวนี้ครับยกขึ้น ยกขึ้นปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยครับ แล้วเราเหยียบลง สังเกตดูครับ เหยียบลงไปปุ๊บมันก็จะล็อก มันก็เลื่อนตามฟันปลาไปเรื่อย ตัวนี้ครับ ก็ในเรื่องความปลอดภัยนะครับ คือถ้าเรา ใส่เกียร์ ดับเครื่องมันก็โอเคล็อกได้อยู่แต่ว่าถ้าเราติดเครื่องหรือว่าเวลาเราจะมาสตาร์ทเครื่องแล้วเราต้องเหยียบคลัตช์เนี่ยมันก็จะไหล อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ สำหรับล็อกเบรก ก็เป็น option ของเขานะครับ เวลาปลดก็เหยียบลงนะครับกดลงครับ มันก็จะเด้งมานะครับแต่อันนี้ผมจะไม่ทันใส่สปริงครับ สีก็จะมีไหลบ้างอย่างนี้ครับ ตามสภาพนะครับ มาดู ที่ใส่ เกียร์ พี ที โอ นะครับคือตัวนี้นะครับเนี่ยครับ สังเกตว่า มันจะมีร่องด้วยนะครับ ไม่ใช่ร่องเป็นรูเลยครับตรงเนี้ย เมื่อวานหยอดน้ำมันละของเดิมมามันติด คือคือเดิมรถเขาไม่ได้ใช้ พี ที โอ เลยเขาใช้ลาก ลากพ่วงอย่างเดียวลากสาลี่อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้งานเลยตัวนี้ผมมาหยอดน้ำมันละ เวลาใช้งานก็ดึงขึ้นนะครับ ดึงตัวนี้ขึ้นนะครับเห็นไหมครับดึงขึ้นแล้วก็เลื่อน กลางว่าง แล้วก็ไปหน้า แล้วก็กลางว่างแล้วก็ไปหลัง อันนี้ ชัวร์เลยนะครับปลอดภัยไม่มีหลุดแน่นอน ไม่มีหลุดแล้วก็ไม่มีสับเกียร์แต่ว่า บางคันนะครับสมมติว่าจะจะโยกจากรอบช้าไปเร็วเนี่ยบางทีมันเลยเลยปึ๊ดไป ตัวนี้ก็ เป็นอะไรที่แปลกนะครับเพิ่งเคยเห็นคันแรกเหมือนกัน นี่นะครับ นี่นะครับเพิ่งเคยเห็นนะครับแบบนี้ นี่นะครับ นี่ว่างนะครับพอล็อกนะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่มันไม่ไปแล้ว ยังไปอยู่อ๋อมันเป็นจะขบเฟือง แต่ว่าตัวหน้ามันจะเป็นตัวสับเกียร์อีกทีหนึ่ง ตัวสับเกียร์ตัวหน้าตรงนี้ครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเอาลงเนี่ยมันจะไม่สับเกียร์ พี ที โอ จะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ปั๊มหลังจะไม่ทำงานด้วย ก็คือว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ปั๊มหลังไม่ได้ใช้หางเนี่ย ตัวนี้เอาลงเลยก็ได้ ลดความสิ้นเปลือง ลดลดความสึกหรอของฟันเฟืองด้วย มันไม่ต้องหมุนตลอดเวลาก็ได้ เวลาจะใช้ก็ค่อยสับเฟืองเอา สับก็ยกขึ้นนะครับ นี่ค่อนข้างยากหน่อย ตอนนี้ยกขึ้นจะมันเข้านะครับ อันนี้สัญลักษณ์ ตรงนี้ครับ ก็ถือว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันอีกทีตอนทำงานนะครับ ตอนทำงานจริงเลย เดี๋ยวจะไปอัดฟางที่ จังหวัดยโสธรครับ ตอนนี้ก็พักตัวนี้ไว้ก่อน ส่วนคันใหญ่นี่ก็ พ่นสีไว้นะครับ ก็จะทำเป็น คู่แฝดนะครับ คู่แฝดแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ ก็ที่วางแผนไว้จะเอา จะเอาชุดสีของคันนี้นะครับ ชุดสีหัวกะโหลกของคันนี้ ก็คือพวกนี้นะครับ ที่ตรงนี้ อันนี้ฝากระโปรง อันนี้ชุดหน้านะครับ อันนี้ชุดหน้า จะไปใส่คันใหญ่นะครับ ให้เป็นหัวปี๊บเหมือนกันเลย แต่ว่าอันนี้ไว้ที่หลังครับ แต่ว่าผมจะเอาคันเล็กไปใช้งานก่อน คันสามสิบแรงนะครับ นี้ก็ วันนี้ก็จะได้เลิกทำรถสไลด์แล้วครับ จะเอาไมตี้คันนี้นะครับทำรถสไลด์ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะออกมายังไง เพราะว่า มี แผนงานมีโครงการอยู่ว่าจะทำธุรกิจรถสไลด์นะครับ ซึ่งถ้าเราจะซื้อรถ ใหม่ป้ายแดง หรือว่า ซื้อรถดีๆไปทำก็ค่อนข้างจะลงทุนสูง แล้วก็ เศรษฐกิจตัวนี้ก็ไม่ค่อยแน่นอนนะครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ถ้า ทำตรงนี้แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอย่างน้อยเราก็ยังเสียน้อย แล้วก็อีกอย่างผมจะเอาไปใช้ในการขนฟางด้วยนะครับ สำหรับรถ สไลด์จะทำถาด หลังให้ยาวๆแล้วก็จะไปขนฟาง เป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่งของครอบครัวนะครับ อันนี้ เดี๋ยวรอชมกันนะครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเป็นระยะระยะนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ